สวัสดีครับเลยนะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนพับกีต้าร์ แอคคูสติกกีต้าร์ โดยเป็นแบบของผมเองนะครับ อันนี้เป็นกีต้าร์ที่ดูเหมือนจะยากนะมันไม่ยากมันง่ายมากเลยนะครับ มีคอมีที่ปรับเนาะแล้วที่ตรงวงกลมนะครับ เสียดายไม่มีสายเอาเหอะเอาเป็นว่าเราเริ่มพับเลยดีกว่านะครับเอาไปเลย กระดาษที่ควรใช้คือกระดาษ คามิทั่วไปนะครับ ที่มีขนาด ประมาณ 30 เซนหรือ 40 เซนหรือ 50 เซนก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะเลือกเลย เอา2สี สีหนึ่งกับสีขาว ถ้าใช้กระดาษตามตัวนี้นะครับ ตามตัวนี้เลยก็ขาวคือดำสีคือตัวสีลายกีต้าร์ครับ ขั้นตอนหนึ่งพับครึ่งทะแยงมุม กางออก อีกข้างหนึ่ง แล้วก็กางออก ทำ กลับด้านนะ แล้วก็เอา สีเนี่ยขึ้น แล้วก็เอาขาวทำเหมือนจะทำตรงสายคอกีตาร์นะครับ แล้วก็เอาประมาณ1ในสัก16ก็ได้ครับ1ใน16เส้น คือไม่ต้องเอาเยอะเอาเยอะเดี๋ยวมันหนาเกินนะครับ ประมาณ เนี้ย ไม่ต้องเอามาก พับไปเลย นี่นะครับ แล้วก็หน้าตามานี้ ไปกลับอีกด้านหนึ่งนะ เอานี่เนาะ พับเป็น ฟิตเบสนะครับ ทำฟิตเบส ก็อีกอันหนึ่ง เข้ามาทำฟิตเบสมา ตัวนี้ไม่ยากมากไม่ต้องมีไดอะแกรมก็ได้ ไม่ได้ยากขนาดนั้น ก็ต้องให้มันพอดีรูปนะครับ บางครั้งกล้องก็อาจจะมีการเช็คไปเช็คมา เนื่องจากไม่มีขาที่พอดีตัวนะ พอดีผมตัวใหญ่ก็เลยจะต้องหาขาที่มันแขวนห้อยคออย่างนี้ แล้วก็ เอาทำนี้ลงมา มันหาขากล้องที่ดีพอไม่ได้เลยต้องเป็นขา ติดคอนะครับ จากนี้เราเอา จากนี้เราเอาอย่างนี้นะครับ แบ่งเป็น3ส่วน เราใช้ 3ส่วน พับทบไป2รอบนะครับ ให้มันเป็นเหมือน ตรงที่ล็อกสายกีตาร์จะถึงตรงกลมๆนะ ตรงนี้เนาะ นี่นะครับประมาณนี้ เท่ากันกว่านี้ก็ได้ อันนี้จะทำให้ดู แล้วก็ให้ จดไปบ้างเนี่ยงง แล้วก็เอาไอ้ตรงจะทำตรงวงกลมนะ ตรงรูช่องใส่ช่องเสียงกีตาร์ เราเอาไอ้ปลายแหลมสุดเนี่ยที่ไม่มีสีขาวนะ ขึ้นมาวางแปะแถว แถวตรง ตรงประมาณนี้ก็ได้ คือเราจะให้ไอ้วงกลมมันอยู่ประมาณนี้ใช่ไหม เราอาจจะ เกือบถึง2จุดนี้นะครับ เกือบถึงตรงนี้ นะ เกือบถึง ก็รีดไป ให้คมๆ จากนั้นให้เอาไอ้เนี่ยไอ้กลมๆ ไอ้แหลมๆนี่ลงมาประมาณ เกือบถึงล่างสุดนะครับ แล้วก็ให้สควอชขึ้นไปข้างบน เราก็จะแหกสองนี้ออกมา ให้มันเป็นเหมือน เนี่ย อย่างนี้นะ สควอชขึ้นไปข้างบนเนาะ ประมาณนี้ ข้างล่างก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหม แล้วก็ไอ้ข้างล่างนี้ก็เดี๋ยว เอา ทำลายลงมาให้มันเป็นเหมือน ห้าเหลี่ยมนะครับ แล้วก็นี้ลงมาเลยลงมาเกือบสุดเลยนะ อย่าให้ขาดนะ เอาเดี๋ยวทำให้ดูก่อน เกือบล่างหน่อย แล้วเราก็ไปดัดเอาเพิ่ม พอใจแค่ไหนก็พอนะครับ เพราะว่าผมอยากให้มันเป็นกลมๆ ที่สุดเลย ขึ้นหน่อยนะครับ มานี้เดี๋ยวเราจะทำให้เก็บมุมรายละเอียดหน่อยนะครับ ประมาณนี้ โอเค จากนี้เราจะทำตรงที่เมื่อกี้เรามาร์กไว้ตรงนี้นะครับ เราก็ทำพับครึ่งลงไว้ด้านหลัง แล้วก็ ตีกลับเข้ามันพลีอีกครึ่งหนึ่งทำคอกีต้าร์นะครับ อาจจะเอาให้มันเยอะหน่อยก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง ถอดนี้เข้ามาตรงกลางนะครับ เพราะว่าถ้าทำสั้นไป มันจะคอกีต้าร์จะสั้น อะไรอย่างนี้นะ กลับด้าน เอา พับงี้ เอางี้กัน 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 ครับ ตรงนี้เข้ามาตรงกลาง ไอ้ตรงเส้นผ่านตรงกลางข้างบนนะครับ ไปอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ ก็เฉียงขึ้นไป เดี๋ยวทำมาดูอีกทีนะครับ ประมาณนี้ อันนี้เขาเรียกว่า swivel fold พับรอย swivel ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง แต่รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆ มานี้นะครับ มานี้เลย กระดาษถ้ามันอยู่กึ่งกลางนะ พิมพ์มาอีกด้านหนึ่งแล้วก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ แล้วเราก็ถึงเวลาดัดแล้วครับ เดี๋ยวเราต่อเลยแล้วกันเนาะ ดัดนี่ก็ คือเก็บมุมให้มันเหมือนกีตาร์นะครับ ทำให้ดู ใครอยากติดสายก็ใส่เองแล้วกันนะครับ ผมไม่ใส่ หรืออยากพับเป็นเส้นๆคริสแรงๆให้มันเป็นเส้นก็ได้แต่มันยากหน่อย น่าจะ4-3-4เส้นก็พอนะครับไม่ต้องทำ6เส้นให้เวอร์เกินไป แล้วก็เดี๋ยวเราจะ พับเป็นรูปลายกีตาร์นะครับ แล้วกัน เดี๋ยวจะซิงเข้าไปก็ได้ แล้วแต่เลย ลายกีตาร์หน้าตาจำไม่ได้ละ เดี๋ยวไปเปิด Google ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวขอเปิด Google แป๊บนึงจำไม่ได้ละ เดี๋ยวใช้กาวติดตรงนี้ก็ได้แปะเทปเอานะ เพราะว่ามันจะนูนออกมานะครับ ประมาณนี้ใกล้เคียงแล้วเดี๋ยวเราจะทำเว้าเข้าไปตรงกลาง ข้างหลังก็เรารู้กันอยู่เนาะมันก็จะ อย่างนั้นแหละ ไม่ต้องซีเรียสเพราะเราไม่ได้ให้ดูด้านหลัง แล้วก็ทำไป นี่ประมาณนี้เลย นี่เราต้องพับให้ได้เหมือนดวงตานะครับไม่งั้นเราก็จะทำไงก็ไม่เหมือน กีตาร์นะ บางมุมที่ต้องเก็บก็ต้องเก็บนะครับแบบบางครั้งสีมันมีสีเขียวตรงกลางมันไม่ใช่ อาจจะเอาอันนี้นูนเก็บเข้ามาหน่อยก็ได้ หรือจะแบบนี้ก็ได้ ต้องมีลายเหมือน บ้างหน่อย อย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะทำแบบเดี๋ยวทำอันนี้ให้ดูนะ ถ้าอยากได้กีตาร์มีลายโลโก้ตรงกลางก็สามารถทำเองก็ได้แบบจะเติมเองก็ได้อย่างนี้ก็ได้เหมือน หรือจะทำอันนี้ก็ได้มีลายเหมือนยี่ห้อบางยี่ห้อเราก็ไม่รู้นะไม่ได้เล่นกีตาร์ อาจจะแบบ ทำแถวๆตรงใส่ เส้นหน่อยก็ได้ หรือสักอย่าง แล้วแต่เลย กีตาร์ใครกีตาร์มานี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะ ทำโลโก้อยู่ข้างหน้าก็ได้นะ ก็ต้องปริ้นนี้นิดหนึ่ง ก็จะทำเหมือนกีตาร์มีโลโก้ มาตินอะไรก็ว่าไปนะ แล้วแต่เราเลย อ่ะเรียบร้อยครับ คลิปนี้ก็คงง่ายๆ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูว่ามันเป็นยังไง ง่ายมากกีตาร์นี้ แค่ติดกาวก็พอแล้วครับ อันนี้ก็